สวัสดีครับผมร้านโกโก้มิวสิกนะก็วันนี้นะครับ มีไมค์ลอยราคาประหยัดตัวใหม่มาแนะนำนะครับและอีกเรื่องหนึ่งคือสัญญาณใหม่แล้วนะครับอ่า จะมาแบบสองรุ่นเลยนะครับมีทั้งไวเลสนะครับแล้วก็ไมค์ลอยคู่นะครับอ่า นี่นะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับย้ายสัญญาณได้แล้วนะครับตัวไมค์ไวเลสนะครับนี่ อ่าเดี๋ยวเรามาลองเสียงกันนะครับว่า ไมค์จะเป็นยังไงบ้างนะ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้คือเสียงที่ได้ยินจากไมค์ลอยคู่นะครับนี่นะครับนี่ อ่าเสียงจากตัวข้างล่างนะครับก็คือไมค์ลอยคู่นะ ฮัลโหลทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าต่อไปมาฟังเสียงของไมค์ไวเลสกันบ้างนะ ต่อไปเราจะลองไมค์ตัวนี้นะครับไมค์ไวเลสนะครับ นี่นะครับดูนะครับ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้จะเป็นเสียงของไมค์ไวเลสนะครับ สัญญาณค่อนข้างแรงมากเลยนะครับไมค์ไวเลสทุกท่านที่เอาไปใช้งานต้องเบาสัญญาณลงนะครับอันนี้ผมเปิดนิดเดียวเองนะครับสัญญาณก็ดังมากเลยนะครับอ่ามันจะไวต่อเสียงนะครับตัวนี้นะครับ เสียงที่ได้ยินก็เนี่ยแหละครับไมค์ไวเลสนะ นี่นะครับมันก็จะแถมอุปกรณ์ให้นะครับ แบบนี้นะครับสองชุดนี่ ไมค์ไวเลสได้อุปกรณ์นี้สองชุดนะครับไมค์ลอยถือคู่ก็ได้อุปกรณ์อันนี้สองชุดนะครับไมค์ลอยคู่จะมีอันนี้แถมด้วยนะครับ กันกิ้งนะครับอ่าสรุปราคากันเลยนะครับ ชุดไหนก็ได้นะครับในสองชุดนี้ราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับรวมจัดส่งแล้วครับอ่าสนใจทักมานะครับ สวัสดีครับ